สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะพาไปที่ชายหาดชายทะเลกันบ้างครับผมนั่นก็คือจังหวัดชลบุรีนะฮะหลายคนที่ไปท่องเที่ยวนั้นนะฮะน่าจะเคยได้เห็นปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าแพลงก์ตอนบลูมนั่นเองครับซึ่งปรากฏการณ์นี้มีที่ไปที่มาที่มาที่ไปอย่างไรครับวันนี้คมRecapของเราขอนำมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมนะฮะที่หลายคนนั้นอึ้งทึ่งกันนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงของทะเลอ่าวไทยในประเทศไทยนะฮะที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูฝนนั่นเองฮะโดยเฉพาะในชายหาดของจังหวัดชลบุรีครับซึ่งปรากฏการณ์นี้นะฮะมีที่มาจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของแพลงก์ตอนซึ่งเป็นแพลงก์ตอนที่มีสาหร่ายอยู่ในตัวครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสงได้เองครับเมื่อโดนแดดเนี่ยแพลงก์ตอนตัวนี้เนี่ยจะขยายตัวออกฮะทำให้เต็มพื้นที่ท้องทะเลจนเห็นน้ำทะเลเป็นสีเขียวเรียกว่าปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมนั่นเองฮะซึ่งสีเขียวนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นในช่วงของตอนกลางวันส่วนตอนกลางคืนนะครับก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปครับเรียกว่าปรากฏการณ์แพลงก์ตอนที่เรืองแสงฮะส่วนตอนกลางคืนนั้นนะครับหากแพลงก์ตอนถูกคลื่นซัดเข้าชายฝั่งจะทำให้เกิดแสงสีฟ้าระยิบระยับเรียกว่าสวยงามอย่างมากเลยฮะและสำหรับใครนะครับที่ลงไปเล่นน้ำทะเลในระยะนี้นะครับบอกเลยว่าต้องระมัดระวังตัวนิดนึงครับเพราะอาจจะทำให้เกิดผื่นคันและก็เกิดภูมิแพ้กันได้นะฮะสำหรับบางคนเท่านั้นครับขอย้ำนะฮะว่าสำหรับบางคนครับสำหรับปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมหรือว่าขี้้ปลาวาฬนี้นะฮะมีปัจจัยมาจากสภาพอากาศครับที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีปุ๋ยหรือว่าสารอินทรีย์เนี่ยจากการทำการเกษตรบนพื้นดินนะฮะไหลลงสู่ลำคลองหรือว่าลงสู่ทะเลนั่นเองฮะรวมถึงสภาพของน้ำทะเลครับที่มีความเหมาะสมจึงเกิดเป็นปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมขึ้นมาฮะซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะส่งผลดีหรือผลเสียครับเพราะว่าข้อมูลนั้นระบุครับว่าส่งผลให้สัตว์น้ำนั้นตายทั้งกลุ่มปลาหน้าดินและก็กลุ่มปลาผิวน้ำรวมถึงยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางท้องทะเลอีกด้วยครับสำหรับปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมนี้นะฮะก็จะเกิดขึ้นในทุกๆปีที่มีเห็นกันและนี่แหละฮะคือที่มาที่ไปของปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมครับเรื่องไม่ขมพี่ฟีไม่พูดฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ